สวัสดีค่ะ วันนี้นาจะพามาชมนะคะเอเวอเรสต์นะคะ ตัวไทเทเนียมพัทนะคะ ขับสองนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo นะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ อันนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันนะคะคันนี้ลูกค้าก็ รับมอบรถวันนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังจะมารับรถกันเลยนะคะ สีส้มสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนาจะพามาชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะในส่วนของกระจังหน้านะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะคะ สีส้มก็ ลูกค้าก็สั่งได้นะคะ อยากได้สีอะไรนะคะ ขับสองรองท็อปเนี่ยพร้อมส่งมอบทุกสีเลยนะคะ รอรถไม่นานนะคะ ลูกค้า ถ้าเราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้ตัวขับตัวท็อปขับสี่ โฟร์ wheel นะคะนาว่าลูกค้าเอ่อใช้ขับสองก็พอแล้วค่ะ ก็ค่อนข้างจะประหยัดประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันในด้วยนะคะ เพราะว่าขับสองก็ จะไม่เหมือนขับสี่ก็จะประหยัดกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่การขับขี่ของลูกค้านะคะ นะคะ ว่าลูกค้าเหยียบเหยียบเหยียบค่อนข้างเยอะนะคะก็น้ำมันก็จะค่อนข้างเปลืองไปตามการเหยียบคันเร่งของเรานั่นเองนะคะ จ้ะ โปรโมชั่นตอนนี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างหลายแบบนะคะ จะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นส่วนลดก็มีนะคะ หรือลูกค้าบางท่านอยากได้เป็นชุดแต่งนะคะ ก็มีนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ดาวเริ่มต้น ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงก็ทักมาสอบถามนาได้นะคะ เบอร์นานะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ เก้า แปด หนึ่ง หก เก้า นะคะ หรือทักมาที่ ในช่องทาง YouTube ของนาก็ได้นะคะ หรือว่า แอดไลน์นาได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามกัน เดี๋ยวนาดูโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นาต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ